สำบายดีพี่น้อง ยามแลง
หมา
อาหารแลงพี่น้อง หนาว ลาบไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ป้าดำเป็นผู้ลาบ ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง สาวแต่งพาข้าวสู่กิน โอ้ มักแฮงเลยชุดลายนี่
ลุงซักได้
ฮื้อขึ้น พับขึ้น เพราะว่า ห้องป้าลุงกินข้าว โหดเช้า สวยนี่ก็โหด มาเด้อพี่น้อง ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่าย
จกมัน
ฝังหลักพี่น้อง หลักปูนสิเฮ็ดนากอบ เฮ็ดกอบทอง ที่ดินนะพี่น้องเอ้ย
หนาวจน
พนักงานเพิ่นสิลงมาเฮ็ด
หนาวผลึกโล
ใบกอบทอง แต่ละเจ้า ฝังหลัก
แต่ละครอบครัว
ครอบครัว นาไผมีจักท่งก็เฮ็ด มีสี่ท่งเฮ็ดสี่ใบ แต่ว่าดินบ้านน่ะได้แล้ว กอบทอง
จกข้าวให้
โอ้ ต้มหัว บ่ได้พักเลยเนาะ พักหนึ่งแล้วสิสุก
อย่างมันละ แล้วมันก็ กระดูกมันก็เปื่อย บ่ได้เผ็ดบ่ ลาบไก่บ้าน กินข้าวอาบน้ำเด้อ
ลวกสะเดา แล้วก็ผักชี แล้วก็ ผักกาด เคี้ยวคักเลย
ดอกยังแม่นยังงม
ผักมันบ่ขึ้นเนาะ เคี้ยวเออ พริกดิบ เจ้าแล้ว
หน่อย เป็นมันหวานหวานเยอะ หวานบ่เผ็ด
คนแก่
หมักพริกหวานแรงมึงแรงหมักพริก
เนาะตัวแม่มันก่อนให้กูไปกะ
ยัง
แค่กูยังอยู่
จ่งไว้ให้ทงอ่ะ ว่าไปกะจะเถื่อ
ยังอาทิตย์
อือฮึ ก็จะเบิ่ง ประกาศง่ายบ่ขึ้น พอกินแล้ว
โอ้ยพันเด้
กินเข้าไปก็คือ กินหมกบวบ
มันบ่ได้คมครับ
โอ้ยเรื่องมากของมันก่อน
กินดูผักชี
นะ
น้าก็มาจากไปใส่โอ้ยโหด
ผักแก้มก็จากสวน ขี้หมูขี้ไก่ บ่มีเคมี ขี้งัว มาไผตักผู้อยู่นั่น ผู้เล่น
มันจะมาแล้วก่อน มันตัก
เรื่องว่า ใส่ พ่อดำบ่ปรุง ลาบใส่มะกอกพี่น้องสม ตัวมะกอกในทางลงมันตายวะ
พัน ตายแล้วตี
อยู่หน้าประกวดนะกอกดอนเนาะ ตัวมะกอกดอน บ่เป็นหมาก มาเผาเลย บ่ซ้ำ เพิ่งเอ้า
แปด
มือขึ้นบ่
อืม
แม่นบ่
อืม ไม่ใช่คันมันหรอก
ผักกาดไงเด้อ
เป็นก็ไม่ได้
ผัดมัน ผัดมันนี่
คันมือนี่มั้ง
ผัดมันบ้าอะไรเนี่ยมันเครื่อง เอาบ่
ว่ามันเป็นก็กินมันบ่เป็นก็ย่า
มากับมัน
บ่
อายุ
มากินกับบืนยังอยู่
มัน มาเอิญพุ่น
เดี๋ยวพอมานอนอยู่วัด
หัวหินอย่ากินระวังเด้อ แขวยังอะไรอยู่ ยังเช็ดอยู่ ยังพอได้เลย
ที่สว่าง
อืม ถึงจะมาอยู่หัดบุญเหรอ
น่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 มาสิไปขึ้นเที่ยงเลยนะ
ถึงจะมาอยู่หัดมือบุญ
พอบอกสั้นนะย่านเฮาใส่เสื้ออันนี้นะ
อืม
คืนอยู่
น่น่น่พอแล้วบอกสั้นมันสิไป
จะไปกินข้าวเพลแล้วบ่
มากินหรอ
กินตอนไหน
ก็ขึ้นเออ
เขาไปกินเลยเขากินตำปุ่น เรื่องหยกไข่แล้ว
ขากรีบักซี่
อืมอืมอืม ไปกันเนาะ